กดไลค์
กดแชร์
กด sub ให้เราด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาเป็นอะไรเนี่ยน้องสาวฉัน
เฮ้ยไม่รู้ว่าเป็นไร
ถุย
จะมาป่าเลย
อ้าวมาวันนี้มาเปิดกล่องสุ่มของเล่นกัน
จากเรื่องดาบพิฆาตอสูร
โต เจ เหมือนเขาบอกว่าของเพิ่งลงจากเรือ ตกใจทำไม
ไม่เสียวนิ้ว
อ้าวเรากล่องนี้นะครับก็จะมี2ไซส์นะครับไซส์ XL กับไซส์ L แล้วก็
แล้วเราซื้อมาเป็น
ไซส์ L ครับช่วงนี้หลายเรื่องออกจ่ายเยอะ
ประหยัดหน่อย
ประหยัดหน่อยเดี๋ยวเรามาดูกันมาโอเคพี่โบจะวางงี้นะเพื่อไม่ให้น้องหลินเห็นและได้ความตื่นเต้นในการเปิด
โอเคโอเคปิดก่อนปิดก่อนเอามาก่อนเลยเอามาก่อนกล่องนึง
มา อ้าวมากล่องที่หนึ่งกล่องที่หนึ่ง
เอา ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยกูคิดก่อนเลยกู
เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้เป็นคีส
เฮียกูคิดก่อน
เคียวจิโร่ของพี่โบอ่ะปล่อยให้เขาเฮ้ยเอามาเข้ากล้องก่อน
โอ้โหเท
เดี๋ยว่
โอ้
เฮ้ยหลินว่า พี่โบมีละมั้งแบบเนี้ยงานเซกานะ แก่เลยป้านี้ยัง
ยัง
เอ้ยโห
เดี๋ยวค่อยแกะทีหลังอาจจะ
อุ้ยโอ้โห
เดี๋ยวค่อยแกะทีหลังป่ะเราไปดูตัวอื่นก่อน
อ่ะ เกียวจูโร่นะคะหนึ่งกล่อง มากล่องต่อไป เฮ้ยนี่มัน เฮ้ย อันนี้อยากได้
เป้เป้
ไอกระเป๋าไงที่แบบว่าใส่ฮิวเนซุโกะอ่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยว
เหมาะกับพี่โบมากอ่ะใส่ชุดแบบทันจิโร่พอดี
ลอง
กล่องไม้กล่องไม้
กล่องไม้
กล่องไม้ใช่ขอเข้าไปได้ปะ
นี่ไหนลองแกะดิ แกะเลยนี่แกะให้ดูได้เลยนี่แกะมันเป็นกล่องนี้
อุ้ย
ลินใส่เข้าไปข้างในปะ
ต้องให้หลิน
ไม่ลินต้องเข้าข้างในสิเป็นผี
หัวยังเข้าได้ป่ะยังไม่รู้เลย
ไหนลองใส่ดิ ไหนลองดิลองเข้ากล่องลูกเนซึโกะ
รู้ป่ะเนซึโกะในเรื่องเขาหดตัวแล้วเขาเข้าไปได้
อ๋อหนู
กูหดตัวไม่ได้กูมีแต่ขยายเนี่ย
<laughs> อ้วนเอาโอเคได้กระเป๋ามามาหลินเดี๋ยวพี่หิ้วอันเนซึโกะ
อ่ะพี่โบหิ้วแล้วของพี่โบ
อ่ะได้แล้วเป้มาหนึ่งใบ
มา เฮ้ยแต่เป้นี่งานแท้นะ
หลินส่องข้างบนหน่อย
เป้งานแท้เลย มา ให้พี่โบแบบว่าสะพายเป็นกระเป๋าสะพายนะขนาดแบบผู้ใหญ่ก็สะพายได้เอาจริงเพราะว่ามันปรับขนาดได้ต่อไปเลยมา
เฮ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยเด็กโกจัง
เนซึโกะจั งโอ้โห
อ๋อช่วงเตะคอ
ช่วงเตะเลย โอ้พี่โบ
อ่ะพี่หลินทำท่าดิ
จะดีอะ เตะเดี๋ยวกล้องมันนี่นะปิวนะนี่ภาพเป็นอย่างนี้เลย
เราไปกันต่อกับ
ไป
กับเนสโกะ
เฮ้ยเขาให้เนซึโกะมาเยอะจังวะ
อันนี้ตอนที่เป็นตัวเล็กๆใช่ป่ะ ที่วิ่ง
เฮ้ยกล่องเล็กนี่บอกเลยนะว่าราคาดีมาก
อันนี้จะเป็นของงาน SPM ก็งานเซกา
นาเซก้าเฮ้ยอันนี้แบบคนแบบเก็บเยอะมากอะเนซึโกะจังตอนแบบว่าหดตัวเนี่ย น้องน่ารักมาก
น้องน่ารัก
เนี่ย ค่ายเซก้าผลิตมา
โอ้
น่ารักอะน่ารักมากอะน่าเก็บอะ
มาไปกันต่อ
อุ้ยหูใจะเย็นนะ Glitter and Glamour เหรอ
ใช่
โอ้เป็นงานผู้หญิงเนาะตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีมาก
ใช่
Glitter and Glamour ที่เป็นเวอร์ชั่น เนซึโกะจังเนาะ
ดีๆนะทำหน้าผู้หญิงสวยมาก
ใช่หน้าเขาจะสวยมากนี่
รู้สึกตัวนี้จะคู่กันกับทันจิโร่ใช่ป่ะรู้สึกคู่กันบ้างหรือไม่คู่เป็นเดียวๆเลย
เฮ้ยไม่ Glitter and Glamour มีแต่ผู้หญิง
อ้าวเหรอ โอ้งั้นก็ดีสิ สวยสวยสวย
นะมีแต่ผู้หญิงพวกนามงนามิอะไรพวกเนี้ยนางเอกพวกเนี้ยเขาก็จะเอามาทำเป็นคอลเลกชันนี้
อ่ะนี่ลินต่อไปพี่บ้าง
เฮ้ย เฮ้ยทันจิโร่
เฮ้ยตัวนี้น่ารักงานนี้งานตู้คีบนะส่วนใหญ่งานตู้คีบกันหมดเลย Okay.
อันนี้เป็นลายนี้เลยเนาะเป็นลายน้องเขาเลย
มันลายน้องเลย
มันคืออะไรอะที่ใส่
ก็เป็นเหมือนกับเป็นมันเป็นธีมเขาอะครับให้ดูข้างในเลยว่าเป็นยังไง
แต่กล่องบุ๋มนะ
มันจะเหมือนคล้ายๆเกาะแก้วมันจะเป็นเกาะกล่องแทนมาดูข้างในกันว่าเป็นยังไง
อ๋อเคียวจิโร่นี่คือ
เฮ้ยมันแยกสองชิ้นมันแยกสองชิ้น น้องแยกสองชิ้น
อุ้ยตัวใหญ่อยู่
เฮ้ยน่ารักว่ะหลิน
นี่
อันนี้กล่องนะครับจะแกะไม่ได้นะครับแจ้งก่อน อันนี้กล่องแบบอย่างเดียวนะจะแกะไม่ได้ถ้าวางก็จะเป็น
อ๋อ ก็เหมือนเป็นกล่องให้วางอย่างนี้เฉยๆเนี่ยพอดีเลย
ใช่ ถ้าวางก็ถ้าวางดูจากกล้องบนนะก็จะเป็นแบบนี้
นี่แต่ผมโอเคมากเลยลายผมดีมากงานรายละเอียดดีอยู่นะ
มันจะเป็นแบบนี้ชึบ เอามาหลินตัวต่อไปยังไม่หมด
ตัวต่อไป
โหกล่องใหญ่โตโมโหลานครับ
เอ้ยใจเย็นนะเดี๋ยวของพัง แกะแบบบ้าพลัง ไคเซก้า อะไรอะลิปบอทเหรอป๊อปเหรอ
ชิปพ็อป
งานนี้ไม่คุ้นเลยแฮะ
ไม่คุ้นอันนี้เป็นงานคล้ายๆเหมือนกับพวกงานปอบอะหัวจะสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมไง
คล้ายๆแต่ว่าเราไม่ค่อยคุ้นกับงานเนี้ย
ลองแกะไหมเขย่าเขย่าหัวเพื่อมีข้างในแกะได้
ไม่
ผ่าเอา
เปลืองไม่เอา
<laughs> มาต่อไปชิ้นสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยสุดท้ายแล้วเหรอแป๊บนึงกี่อย่างแล้วนะ 1 2 3 4 5 6 7 7 8ทั้งหมดก็มี8
อ่ะ คุ้ม โอ้โห
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยตัวนี้จะส
เฮ้ยทันจิโร่เฮ้ยรอบนี้มีแต่ตัวเอกนะตอนแรกที่คิดไว้อะพี่โบ
ีธรรมดา สีธรรมดา
ที่คิดไว้หลินคิดว่ามีแต่ตัวที่เป็นเสาหลักที่เขาจะมาให้บ้างแต่นี่คือมีแต่ทันจิโร่กับเนซึโกะเลยนะเนี่ยแล้วก็มีแถมเคียวจูโร่มาเหมือนรู้ว่าพี่โบชอบเขาดูช่องพี่โบป่ะ
คงสั่งประจำมั้ง
สั่งประจำแล้วรู้ไง นี่ทันจิโร่นะเอ้ย
เฮ้ยตัวดีนี่ดีนะ
คู่กันได้
มันเป็นคู่กับ เนสโกะ
คู่กันได้
เอาล่ะมาเรียงกันเลยนะเป็นแบบนี้เลย นะ
นี่ตอนแรกอยู่ตรงนี้นะพี่โบแล้วก็เรียงมาอย่างนี้เลยเหรอ โอเค
ใช่ปิ้งเลยนะก็มีอีกอันหนึ่งที่อยากจะมาโชว์ก่อน
ก็คือตัวนี้เลยลูกรักพี่โบ
อันนี้ โอ้ อันนี้ยังไงไม่ขายไม่อะไรทั้งสิ้นไม่ได้แจกไม่อะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าเป็นยังไงขอคัตเตอร์หน่อย
ลุ้นนะ หนึ่งสอง หัวไปทางตัวไปทาง
ดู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  โหสวยว่างานอ่ะ
เป็นอย่างนี้เลย
พี่โบขอประกอบหน่อยค่ะ
พี่โบไปเลยค่ะ
นะ
นี่มันต้องต่อกับขา มีฐานด้วยค่ะหัวออกมาก่อน
โอ้โห
ฐาน
ฐาน
เฮ้ยดาบเขาให้ปอกมาด้วยเด้อ
จริง
แบบใส่ได้ นี่จะถอด
โอ้ตัวใหญ่เหมือนกันนะ
อ่ะปอกดาบ
เฮ้ยจริงๆดาบอ๋อดาบมีฝัก
นี่
ดาบสวยนะรายละเอียดดี
รายละเอียดดีมาก
มา
สวยงาม
อันนี้เป็นแบบนี้ให้เรียนดูให้เรียนดู
อ่ะให้ดู นี่ได้เรียบร้อย โอ้ย <laughs> ไม่กล้ามองดาบอ่ะ
มันคมจริงนะ
อ่ะลองดู
ลองจริงดู นี่เลยอย่างนี้ โอ้โห
ถ้าเกิดสมมติว่าพี่โบจะหันมามองอย่างเงี้ย
พอไปมาดูเรามาสรุปกันนะได้อะไรบ้างมีทั้งหมดกี่ชิ้น นะให้ดู
ครับผม
นะ 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ลินดิว8 ชิ้นคุ้มไหมไม่รู้อัน
8 ราคาอยู่เท่าไหร่นะ
ราคา 3,000 บาทเลน8 หาร 3,000
เฮ้ย375 บาท
นะก็ถือว่าคุ้มแล้วกัน
375 บาทเอง
เฮ้ยคุ้ม
กล่องละ 375
แต่บอกก่อนนะว่าอันเนี้ยมันจะไม่ได้บางอย่างมันไม่ได้ดั่งใจแต่พี่ชอบอันนี้มันที่ดั่งใจเรา
ใช่ อันนี้คือแบบ 3,000 นี่คือจบแล้วสำหรับพี่โบอ่ะ
3,000ช่างมาที่เหลือ
พี่โบตอนถือต้องถือเข้าหน้าตัวเอง
นี่ถืองี้ ตายแล้วตาย ยิ้มแก้มยิ้มมา
เอ้ยมันควรเล่นอย่างนี้เลย
มาโอเค มาจบประมาณนี้นะวันนี้ก็ happy ending นะครับกับกล่องสุ่มดาบพิฆาตอสูรเย้
เอาศูนย์
ต้องบอกก่อนของเขาค่อนข้างจะใหม่คือในยุคปัจจุบันคือเก่าแบบว่าไม่ได้เก่าแบบเก่ามาก
ไม่มันเป็นการ์ตูนมาใหม่นะก็เลยแบบของทุกอย่างมันก็เลยยังดูใหม่
นะเดี๋ยวแล้วกันก็ลองไปเล่นกันเองแล้วกันอันนี้เล่นให้ดูประมาณนี้นะครับตอนหน้าไปอะไรมาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
นะ ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย